วันนี้ที่PaRaRa กับ challenge รูปทรงเรขาคณิต เรามีอาหารแสนอร่อยและความสนุกมากมายรอพวกเธออยู่ ฉันคิดว่าวันนี้มันต้องสนุกมากแน่ๆเร็วเข้าเปิดฝากันวิต้า เธอก่อนเลย โอ้ไม่นะ เริ่มได้แย่สุดๆ ฉันว่ามันเต็มไปด้วยขวากหนาม ฉันต้องกินกระบองเพชรจริงๆเหรอ มันน่ากลัวมากๆเลย ฉันต้องถูกหนามตำแน่ๆ แต่ก็นะทำอะไรไม่ได้แล้วสินะ
Okay.
โอ๊ย เจ็บจัง ขอหยุดเลยได้ไหม แน่นอนว่าไม่ได้ กินเร็วเข้า ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะทนเจ็บทำไม ก็แค่ตัดหนามมันทิ้ง และฉันก็มีตัวช่วยด้วยแหละ ทาดา ตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องทนหนามอีกต่อไปแล้ว แต่หวังว่าอย่างน้อยกระบองเพชรมันจะอร่อยนะ อืม เป็นไงบ้าง เธอกินเร็วมากเลย อย่างกับว่ามันเป็นขนมแน่ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย มันชวนอ้วกสุดๆเลย เอ๊ะฉันได้กินแล้ว งั้นก็ถึงตาฉันแล้วสินะ หยุดเลย ผู้หญิงก่อนสิโดยเฉพาะตอนที่ฉันมีไอศครีมอยู่ตอนนี้ โอ้ย วีต้า เธอเอาไอศครีมของฉันไปทำไม เอาคืนมานะ ไม่มีทาง เห็นไหมว่ามันเป็นทรงกลม นั่นก็หมายความว่ามันเป็นของฉัน
Bingo!
ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง หลังจากโดนความร้อนลูกกลมๆก็จะกลายเป็นของเหลว และพอโคนเป็นรูปสี่เหลี่ยมงั้นก็มันก็เป็นของฉัน
Awesome!
อืม นี่มันอร่อยสุดๆเลย ฉันต้องเสียใจแน่ๆถ้าปล่อยให้วิต้าได้ไป นี่มันเยี่ยมสุดๆ อเล็กซ์ตาเธอเปิดฝาแล้ว
Okay.
ว้าว ว้าว สวยงามสุดๆเลย เป็นแซนด์วิชที่น่ากินมาก ฉันรอที่จะกินไม่ไหวแล้ว ดีจังที่ฉันไม่ต้องแบ่งให้ใครทั้งนั้นน่ะ ความอร่อยนี่เป็นของฉันคนเดียว ของเธองั้นเหรอ แน่ใจ ฉันมีวิธีที่จะกินแซนด์วิชแล้วล่ะ เพราะฉันก็หิวเหมือนกัน อเล็กซ์ วิต้าเรียกเธอน่ะ ตอนนี้ฉันก็แค่ใช้มีดทำให้แซนด์วิชกลายเป็นสามเหลี่ยมสองอัน โทษทีนะอเล็กซ์ แต่ฉันต้องทำมันเข้าใจปะเพราะฉันหิวมากๆเหมือนกัน เอออย่างนั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าเธอจะยังชอบแซนด์วิชอยู่ไหมกับพริกทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ ฉันว่ามันจะสนุกสุดๆแน่ๆอืม อร่อย แย่จังนะอเล็กซ์ที่เธอไม่ได้กินแซนด์วิชน่ะ อ๋อไม่นะ มันไม่อร่อยอีกต่อไปแล้ว มันต้องมีอะไรแปลกๆสอดไส้อยู่แน่เลยอ๋อนี่มันพริกนี่นาทำไมพริกอยู่ในแซนด์วิชกัน ช่วยด้วย ฉันมีบางอย่างให้ข้างในของเธอติดไฟด้วยละ ดื่มเซ เอาน้ำมาให้ฉันแล้ว นี่ฉันเพิ่งดื่มมาลงไปเนี่ย อ้ายเผ็ด
Uh-oh.
ว้าว สนุกจัง มาดูกันว่ารอบนี้มีอะไรอยู่ข้างใน วิต้าได้มันฝรั่งทอดกรอบแล้วฉันล่ะ โอ้ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะ ฉันไม่ใช่หมานะที่ต้องกินอาหารหมาน่ะฉันไม่อยากกินมันสุดๆเลย แล้วเธอก็ไม่ต้องกินเพราะฉันจะกินก่อน ฉันอยากกินแตงโมเร็วเท่าที่ทำได้ มันฉ่ำสุดๆเลยเหมาะกับฤดูร้อนสุดๆเลยฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงถึงจะได้กินแตงโมบ้าง ด้วยช้อนพิเศษคันนี้ยังไงล่ะเกซี่เอาช้อนไปสิ มันจะช่วยให้เธอกินง่ายขึ้นนะ ขอบคุณนะมันเหมาะมือมากๆเลย
Awesome!
เว้นแต่ตอนนี้แตงโมเป็นของฉันแล้วเพราะเธอเพิ่งทำมันเป็นทรงกลมยังไงล่ะ คราวหน้าดูให้ดีๆกว่านี้นะฉันว่าเรื่องแตงโมครั้งนี้คงสอนเธออะไรได้เยอะเลย ฉันจะให้เธออีกอันแล้วไปสิ พลาด เธออยากปาอะไรก็ปาแต่ฉันขอกินแตงโมให้หมดก่อนละกัน เป็นเพราะเธอฉันถึงเหลือแตงโมไม่เยอะแล้ว แต่อย่างน้อยฉันก็เหลือให้กินนิดนึงโดยไม่ต้องให้ใครช่วย หมดแล้ว ริต้าตาเธอแล้ว ฉันว่ามันต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลยโดยเฉพาะ Pringles ฉันชอบมันสุดๆเลย ฉันด้วยและฉันขอทำอะไรสนุกๆบ้างฉันแค่ต้องการขัดขวางไม่ให้ริต้าได้กินขนมของเธอฉันก็ต้องแค่เขย่ามันแรงๆ
Uh-oh.
แปลกจังทำไมมันว่างเปล่าอะขนมไปไหนหมด ใจร้ายมากๆทำไมเธอถึงมาทำร้ายขนมของฉันแบบนี้ อย่างน้อยในรูปแบบไหนมันก็อร่อยในทางกลับกันฉันต้องกินอาหารหมา นี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลยแม้แต่กลิ่นของมันก็สุดจะทนฉันว่าฉันต้องอ้วกแน่ๆหรือบางทีฉันจะไม่กินมันดีนะไม่สิเธอต้องกินพวกเธอดูสิมันชวนอ้วกขนาดไหนอย่างน้อยฉันก็แค่ต้องชิมมันอีแย่สุดๆจะอ้วก อาหารหมาก็ต้องกินในจานพิเศษสิ ไม่ต้องขอบคุณนะฉันเอามาให้แล้ว ใช่สิขอบคุณ มันยิ่งดูแย่อีกในจานอาหารข้าวหมาและฉันก็ต้องกินด้วยช้อนไม่ได้อีกด้วย
Hey!
เดี๋ยวฉันช่วยเองอย่าขยับนะฉันจะป้อนแล้วนะ เอาไปเธอชอบไหมล่ะ เออนี่มันแย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินในชีวิตเลยเธอคิดว่ามันตลกเหรอ งั้นฉันจะแสดงให้ดูว่าอะไรที่เรียกว่าตลก อ้าเธอทำได้ยังไงตอนนี้พวกเราต้องกินเหมือนหมาแน่ๆเลย สาวๆพวกเธอคิดว่าครั้งนี้ใครจะโชคดีอะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ไม่ใช่ฉัน ฉันคือผู้ชนะ ฉันชอบซูชิโรลมากเลย ฉันก็โชคดี ฉันได้ช็อกโกแลต แล้วมันก็อร่อยสุดๆ แล้วมันหาได้ยากในร้านค้าแล้วนะ นี่มันของล้ำค่าสุดๆเลย ฉันรู้ว่าทุกคนต้องอยากกินแน่ๆ แต่ฉันจะไม่แบ่งใครแน่นอน มันอร่อยสุดๆไปเลย ความอร่อยของมันทำให้ฉันอยากกินช็อกโกแลตชิ้นสามเหลี่ยมเล็กๆนี้ให้หมดภายในพริบตาเลย แต่ก่อนที่ฉันจะทำแบบนั้น ฉันขอใช้วิชาคาราเต้สายดำของฉันก่อนนะ เอาล่ะ และตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้ว่าเกซี่มีวิชาต่อสู้เหมือนกัน และตอนนี้ฉันจะแสดงให้พวกเธอดูว่าความสามารถในการรับช็อกโกแลตด้วยปากเป็นยังไง แต่ยังไม่หมดนะ รับแค่หนึ่งชิ้นใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นหลายๆชิ้นหลายยิ่งยากขึ้นไปอีก
Oh no!
และฉันรับไม่ได้สักอันเลย เซ็งสุดๆโอ้ไม่เอานะ
Come on!
ที่สำคัญตอนนี้ฉันก็ได้กินซูชิแล้ว ต้องกินด้วยตะเกียบสิ โอ้ไม่อ่ะ ฉันจะกินด้วยตะเกียบได้ยังไง ถ้าฉันเริ่มเรียนตอนนี้คงไม่ได้กินมันแน่ แต่ใครจะมาหยุดฉันจากการใช้ตะเกียบวิธีอื่นล่ะ อย่างเช่น เอาตะเกียบเสียบซูชิและกินมัน ทั้งเจ๋งทั้งสะดวกแถมมือฉันก็ไม่ต้องเลอะอีกด้วย และเธอจะแบ่งให้เพื่อนๆหน่อยไหม ไม่มีทางสิหรอก แต่ทำไมเธออยากได้ล่ะ เธอมีมะนาวฉ่ำๆรอเธออยู่นะ ฉันนึกออกเลยมันจะเปรี้ยวขนาดไหนอะเย้ทิ้งดีกว่า ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่ามะนาวมันเด้งกลับมาเหมือนบูมเมอแรงได้ นี่เป็นโชคชะตาของเธอแน่ๆฮ่า
Okay.
อ๋อกฎของ challenge ยังไงล่ะ ใช่แล้วฉันแค่ต้องหาวิธีให้มะนาวมันพอกินได้ก็พอ อ๋อรู้แล้วแหละฉันต้องการที่ปอกเปลือกมัน
Awesome!
โอ้
Uh-oh!
โอ้โอ้ ฮ่าฮ่าโทษที เอาล่ะ มาลองกินดีกว่า อ๋อ ฉันว่ามะนาวทำให้ฉันหน้าหดลงไปนิดนึง ฉันต้องการรดน้ำด่วน
Awesome!
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย อ่า ไม่เอาหอมแดงนะ ฉันไม่อยากปากเหม็น
No!
วู้พิซซ่าสามเหลี่ยมชิ้นเบ้อเริ่มเลย เยี่ยม ว้าว และฉันได้ลูกกวาดซ่าป๊อปแป๊ะแสนอร่อย ฉันชอบมัน
What?
ฉันว่าพวกเธอคงไม่ว่าอะไรถ้าฉันเริ่มจัดการหอมแดงนี้ก่อนนะ ฉันอยากรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้เลย Oh no! รสชาติเป็นยังไงบ้าง
Oh no!
หยุดล้อฉันได้แล้ว นี่มันงานช้างเลย เธอก็น่าจะรู้ว่ารสชาติหัวหอมมันเป็นยังไง ถ้าเธอได้กัดมันสักคำเธอคงจะรู้สึก ฉันว่ามีบางอย่างอะไรออกมาจากตัวฉันแล้วล่ะ อีมันสุดๆ ฉันว่าเรารู้แล้วว่าเธอรู้สึกยังไง เดี๋ยวก่อนนะ ดูนี่ก่อนสิ ฉันเพิ่งเห็นไส้กรอกกลมๆบนพิซซ่าของเกซี่ นั่นหมายความว่ามันเป็นของฉัน
What?
ดีจัง อยู่ๆก็มีของอร่อยมาอยู่ตรงหน้า และถ้าตัดอย่างนี้มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยม งั้นฉันก็จะได้กินเหมือนกัน และที่สำคัญมือก็ไม่ต้องเลอะเทอะ เพราะฉันต้องกินลูกกวาดต่ออีก
What's the matter with you?
พวกเธอทำได้ไง ไม่ละอายใจกันบ้างเหรอ พิซซ่ามันเป็นของฉันนะ ก็ชิ้นนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม แปลว่ามันเป็นของฉันน่ะ ก็ยังไงล่ะ ฉันเกือบไม่เหลืออะไรแล้ว ยังดีที่พิซซ่าของฉันยังไม่ได้ถูกฉกไปหมด อย่างน้อยก็เหลือให้ฉันได้กินบ้าง
Awesome!
และฉันก็มีลูกกวาดเต็มถุงเลยรอฉันอยู่ ฉันตื่นเต้นสุดๆที่จะกินมัน มันดูน่ามหัศจรรย์มาก ว้าว มันดูเจ๋งมาก แต่ฉันไม่ต้องให้พวกเธอช่วยหรอก
Awesome!
ฉันคนเดียวก็กินหมดได้ อ้าวอร่อยสุดๆ ฉันต้องการมากกว่านี้ อเล็กซ์จอมตะกาเอาลูกกวาดใส่บนหัวเธอได้สิ โอ้นี่สิดีขึ้นเยอะเลย เธอน่าจะรู้วิธีแบ่งปันกับเพื่อนบ้างนะ subscribe ช่อง PaRaRa ด้วยนะ พวกเธอจะได้ไม่พลาด challenge สนุกๆอีกมากมาย และบอกกันในคอมเมนต์ว่าอาหารรูปทรงแบบไหนที่พวกเธออยากกินมากที่สุด